ก็มาถึงตอนจบแล้วนะครับสำหรับ Solo Leveling ซีซั่นแรก ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปปัญหาในตอนนี้ให้ชมกันถ้าว่าเราก็รับชมได้เลยครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับ โดยจินอูนะกำลังเสียท่าและถูกผู้อัศวินลุมโจมตี ส่วนหิน teleport ก็ไม่รู้หล่นหายไปไหน แถม skill ซ่อนตัวกับจิตสังหารก็ใช้ไม่ได้ ซึ่งทางรอดทางเดียวของเขาก็มีแต่จะต้องจัดการกับพวกนี้ให้หมด และ status ของจินอูที่ปรากฏบนหน้าจอในตอนนี้ก็คือเลือดกับการฟื้นฟูกำลังจะหมดแล้วนะครับ แต่ถึงกระนั้นจินอูก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้ เพราะเขาเคยอยู่ในจุดที่ต่ำสุดมาตลอด เขาจึงเข้าใจความน่าสมเพชนั้นดีกว่าใคร จากนั้นอยู่ๆก็มีเสียงของผู้คนที่เคยดูถูกเขาแทรกเข้ามาในหูนะครับ รวมถึงชียอนแล้วก็จูฮีที่บอกให้เขานั้นพอได้แล้ว อย่าฝืนตัวเองไปมากกว่านี้เลย จากนั้นก็เป็นเสียงของตัวเขาคนก่อนนะครับ โดยเขาคนก่อนก็บอกกับเขาว่าทุกอย่างนั้นคือเขานั้นทำตัวเองทั้งนั้นทำไมจะต้องเลือกเดินไปในเส้นทางที่อันตรายด้วย หากที่ hunter rank E อย่างเขาเก่งขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้แล้วแท้ๆมันน่าจะเพียงพอได้แล้วไม่ใช่หรอ และจินอูคนก่อนก็ยังบอกอีกนะครับว่าตัวเขาในตอนนี้เปลี่ยนไปมากจริงๆ แถมยังแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย แต่นั่นก็เป็นแค่รูปร่างภายนอกเท่านั้น เพราะภายในก็ยังคงอ่อนแอไม่เคยเปลี่ยน และสุดท้ายก็จวนตายอยู่ดี จากนั้นจินอูก็เสียท่าโดนอัศวินจับทุ่มลงกระแทกกับพื้นจนสภาพปางตาย ซึ่งจินอูก็คิดในใจนะครับว่าสุดท้ายก็จบแบบเดิมอย่างนั้นเหรอ จากนั้นระบบก็พาจินอูมาโผล่ที่กลางทะเลทราย ซึ่งเป็นโซนลงโทษที่เขาเคยมาแล้วเมื่อตอนอยู่โรงพยาบาล และจินอูก็ทำการฟื้นฟูความเหนื่อยล้านะครับ แต่ยาฟื้นฟูเลือดกลับใช้ไม่ได้ผลเนื่องจากว่าเลือดอยู่ในระดับต่ำเกินไป ซึ่งก็ต้องรอให้ร่างกายฟื้นฟูเองหรือไม่ก็ต้องรอให้มันฟื้นฟูในตอนที่ level up และแล้วเจ้าตะขาบยักษ์ทะเลทรายก็โผล่มาเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเป้าหมายของ quest ก็เหมือนเดิมคือการเอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน สี่ ชั่วโมง จากนั้นจินอูก็พุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็ว สุดท้ายจินอูก็สามารถจัดการกับพวกตะขาบยักษ์ได้อย่างง่ายดายนะครับทำให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟูและ level up ขึ้นไปอีกในระหว่างที่รอเวลาหมดนะครับจินอูก็ได้ซื้อดาบในร้านค้าชื่อ Night Killer ในราคาสองล้านสามแสนซึ่งมีคุณสมบัติในการเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ monster ประเภทชุดเกราะ จากนั้นจินอูก็ใช้หิน rune ที่ได้มาจากหัวหน้าอัศวินอีกริดสีเลือด โดยผู้ใช้จะสามารถควบคุมสิ่งของทางกายภาพได้โดยไม่ต้องสัมผัส และในขณะที่เวลาในการทำ quest กำลังจะหมดลงนะครับจินอูก็เตรียมตัวที่จะกลับไปสู้กับพวกอัศวินต่อ และ Night Killer ก็ใช้งานได้ดีมากนะครับทำให้จินอูสามารถสับพวกอัศวินออกเป็นชิ้นๆได้แบบสบายๆแต่ถึงแม้ว่าจินอูจะจัดการไปได้ตั้งเยอะ แต่พวกอัศวินกลับไม่มีวี่แววว่าจะลดลงเลย แถมพวกนักเวทที่อยู่ด้านหลังก็ไม่รู้กำลังทำอะไร ทั้งที่ไล่เวทอยู่แต่กลับไม่โจมตี มีแต่พวกอัศวินเท่านั้นที่บุกเข้ามา แต่แล้วจินอูก็นึกออกนะครับว่าพวกนักเวทกำลังใช้วิธีอัญเชิญพวกอัศวินออกมาจาก gate เพื่อใช้เป็นอาวุธทำให้ไม่ว่าจินอูจะจัดการไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ค่าประสบการณ์ แถมจำนวนก็ยังไม่ลดลงแม้แต่น้อย จินอูเลยเปลี่ยนเป้าหมายไปการไล่กำจัดพวกนักเวททั้งหมดจนเหลือแค่ สาม ตัวนะครับซึ่งในขณะที่พวกมันกำลังจะเสียเปรียบ พวกนักเวทที่เหลืออยู่ก็รวมพลังกันเพื่ออัญเชิญโกเลมออกมาสู้กับจินอู โดยประกาศรวบรวมพวกอัศวินเพื่อสร้างตัวที่แข็งแกร่งขึ้นมา แต่ในทางกลับกันยิ่งจำนวนลดลงก็ยิ่งทำให้จินอูนั้นเล็งพวกนักเวทได้ง่ายขึ้น ก่อนที่จินอูจะพุ่งไปจัดการกับพวกนักเวทและจัดการกับโกเลมลงได้สำเร็จทำให้พวก monster ทั้งหมดถูกกำจัดนะครับ ซึ่งเมื่อทำ quest สำเร็จจากแต้มที่ทำได้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพขั้นสูงขึ้นไปอีกโดยระบบจะมอบอาชีพให้ตามผลวิเคราะห์ของผลงานที่ทำได้ใน quest โดยไม่สามารถเลือกเองได้ และเมื่อการวิเคราะห์เสร็จสิ้นจินอูก็ถึงกับตกใจนะครับ เพราะอาชีพใหม่ที่ระบบมอบให้กับเขานั่นก็คือ Necromancer ซึ่งเป็นอาชีพสายเวทที่อัญเชิญ monster ประเภท undead ออกมาใช้งาน ซึ่งสวนทางกับจินอูที่เป็นสายลอบฆ่า และสไตล์การต่อสู้ของเขาก็เป็นแบบประชิดตัว แถม status และ skill ก็เน้นลงไปที่ค่าพละกำลังเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจินอูก็มองว่าการได้เป็น Necromancer แบบนี้จะทำให้สิ่งที่เขาทำมานั้นสูญเปล่าทั้งหมด จินอูเลยเลือกที่จะปฏิเสธ แต่ระบบก็แจ้งเตือนนะครับว่าอาชีพ Necromancer ถือเป็นคลาสลับ จึงได้ถามจินอูว่าจะยังปฏิเสธอยู่ไหมทำให้จินอูถึงกับคิดหนักนะครับ และคิดว่าอาชีพนี้จะต้องมีความสามารถพิเศษอะไรอยู่แน่ๆซึ่งจินอูก็คิดว่าความสามารถนั้นจะต้องเป็นเวทอัญเชิญเหมือนที่พวกนักเวทใช้ และเป็นความสามารถที่คล้ายกับ Necromancer ตรงที่เรียกใช้งานบุคคลอื่น และเจ้าพวกนี้ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวเองเหมือนกับเขา ซึ่งก็ไม่มีบัญญัติห้ามให้ Necromancer ออกไปสู้แนวหน้าด้วย ซึ่งหากอาชีพเป็นแบบเดียวกันกับ status skill ก็จะทรงพลังตามที่ level up แน่ๆ และมันจะส่งผลให้เหล่าคนตายแข็งแกร่งขึ้นก็เป็นได้ หรือสรุปก็คือไม่ใช่แค่จินอูเท่านั้นที่เพิ่มเลเวลได้ จินอูเลยทำการยอมรับการเปลี่ยนอาชีพนะครับ แต่เมื่อทำการอัพพลังและเปลี่ยนอาชีพ อาชีพของจินอูกลับเปลี่ยนจาก Necromancer เป็นจักรพรรดิเงาซะงั้นนะครับ เนื่องจากแต้มทั้งหมดที่จินอูเก็บมาได้เกินขีดจำกัดของคลาส แถมยังได้แต้ม skill เฉพาะอาชีพกับแต้ม skill อย่างละสิบอีกด้วย ซึ่งการที่จินอูได้รับรางวัลพวกนี้ก็เท่ากับว่า quest นั้นได้จบลงแล้ว และการเปลี่ยนอาชีพก็สำเร็จไปได้ด้วยดี สักพักจินอูก็เหมือนจะได้ยินเสียงโหยหวนมาจากพวกอัศวินนะครับ จากนั้นระบบก็แจ้งเตือนให้เขานะป้อนคำสั่งสำหรับ skill สกัดเงา จินอูจึงใส่คำสั่งว่าจงตื่นทำให้เงาของพวกอัศวินทั้งหมดตื่นขึ้นมานะครับ ซึ่งระบบก็แจ้งเตือนอธิบายว่าเป็น skill ใช้เรียกหรือจัดเก็บเงาที่สามารถสกัดออกมาได้ตลอดเวลา และจะทำให้อัศวินพวกนี้กลายเป็นทหารเงาของจินอู แต่เลเวลของพวกมันก็ต่ำนะครับ แถมมีขีดจำกัดในการสกัดอีกด้วย จากนั้นจินอูก็นึกขึ้นได้ว่ายังมีหัวหน้าอัศวินอีกิจสีเลือดอยู่อีกตัวที่มีเลเวลสูง จินอูเลยทำการยกเลิกการสกัดเงาไป สิบเอ็ด ตัว จากนั้นจินอูก็ทำการสกัดเงาของอีกิจสีเลือดขึ้นมานะครับ แต่ปรากฏว่าล้มเหลวเพราะพลังที่แข็งแกร่งของมันต่อต้าน และจำนวนครั้งในการสกัดของแต่ละตัวก็มีเพียงแค่ สาม ครั้งนะครับ จากนั้นจินอูก็ลองสกัดครั้งที่ สอง ดูแต่ก็ล้มเหลวอีกตามเคย จินอูเลยบอกกับอีกิจสีเลือดนะครับว่าอย่ามัวเสียเวลารอราชาที่ไม่กลับมาอยู่เลย เพราะเขานั้นเป็นยอดนักรบ และการฟาดฟันดาบใส่ศัตรูคือความปรารถนาของเขา จะมัวปล่อยให้สนิมกัดกินดาบในสถานที่ทิ้งร้างแห่งนี้ทำไม ซึ่งจินอูก็บอกว่าถ้าต้องการคนที่ยอมอุทิศดาบให้ ก็จงมารับใช้เขา อย่ามัวแต่เฝ้าบัลลังก์ของผู้ที่จากไป มาปกป้องเขาผู้ที่อยู่ตรงหน้าดีกว่า จากนั้นก็บอกให้อีกริดสีเลือดนะจงตื่น ซึ่งในครั้งนี้อีกริดสีเลือดก็ยอมแต่โดยดีนะครับ จินอูเลยมอบชื่อให้กับเขาว่าอีกริดจากนั้นอีกริดและเหล่าอัศวินก็พากันคำนับจินอูผู้ที่เป็นนายของพวกเขา จินอูเลยบอกว่าขอฝากตัวด้วย และก่อนจะจบนะครับชเวที่พาเหล่า guild hunter มาที่เกาะเชจูก็ได้พบกับเรื่องที่น่าตกใจบางอย่าง นั่นก็คือเจ้ามดยักษ์ที่อยู่ในเกาะแห่งนี้มันกำลังวิวัฒนาการ แล้วเนื้อหาใน Solo Leveling Season หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูเรื่องอื่นๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ซีซั่นหน้าครับผมสวัสดีครับ